ผลงานตัวอย่างบางตอนสักเรื่องหนึ่งนะสุดท้ายสัปเหร่อ ผลงานที่สร้างรายได้ให้กับไทยบ้าน
นี่เป็นประกาศเคอร์ฟิวฉบับแรก
7 กว่าร้อยล้านเลย
ผมตีเพิ่ม เก็บประตูหน้าต่างมันดี ถือว่าเป็นประกาศ
ฝากไว้แล้วกันนะเขตของมหาสารคาม ว่าปีปทุมโปสเตอร์ภาพยนตร์
แม่นครับ เป็นที่บอก
จะเป็นทนาย โอ้ย มันแม่นปะล่ะ จะเป็นสัปเหร่อคือพ่อมึงซะเด้อ
เพราะว่ามรดกที่พ่อตัวสิให้ก็คือ
เรื่องนี้จบแล้วก็ลงภาพยนตร์เรื่องจริงกันไปเลย
การผีที่ตาย เรียกพ่อยังไม่เขาอะ เป็นยังไงดีก็ลองสิครับ กูมีวิธีเฮ็ด แต่มึงพอมันไง แต่ว่ามึงน่ะต้องมาเป็นสัปเหร่อซอยเกิดมัน ข้อเสนอนี้ก็น่าสนใจครับ ไปยังไง
ครับ ตอนนี้ที่อยู่ภายในบ้านก็มากันนะฮะ เปลี่ยนบรรยากาศ วันนี้คงฝนไม่ตกนะ
เรา
อย่าลืมนะ มีการนะ โปสเตอร์โฉมใหม่นะ คืนนี้ เขต 30 ไฟ
กูสิตกใจที่มึงสับ หรือว่ามึงมีพาร์ทเนอร์
อันนี้ถามแบบโง่ๆ เลยดิ เขาจัดงานศพเพื่อหยัง
ติดต่อได้ที่โปสเตอร์ภาพยนตร์นะ อาจารย์โต
คนตายเทื่อสุดท้ายนั่นล่ะ เขาคือบ่บอกตอนเป็นๆ วะ น้องมึงฮู้ติว่าเขาสิตายยามใด
ความตายนี่มันฆ่าเฮาได้แค่ครั้งเดียวนี่ แต่ความฮักนี่มันฆ่าเฮาไปเรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ เรื่อยๆ
ขอให้เจ้าภาพนะจงเจริญมั่งมีศรีสุขและผู้ชมก็มั่งมีศรีสุขร่ำรวย ดูแลสุขภาพ
สนใจเป็นสัปเหร่อบ่ครับ กูบ่